ชาวนาเราคือชาวนาเนาะ
เป็นชาวนาก็ร้องชีวิตชาวนาแล้ว อ่ะร้องไปเลยยายปวน
เรากันแล้วเนาะ
ร้องด้วยกัน
ของผู้เดียวตัวอะไร
ดูว่าเจ้าขึ้นเจ้าม่วน
มันมันต้องมี
ขึ้นทั่ว
ชีวิตชาวนา
มีแต่ปลาร้าปลาเจ้า
บางวันได้กินอึ่งเผาหอมกับข้าวหมกเขียดจรนา หาหอยหาปูที่อยู่ตามคู่คนา บางวันได้กาปองป่าเลี้ยงกายานานหลายปี พอถึงยามแลงชาวมีแหงอยู่ถึงโคนไปขึ้นโคเก็บ
เก็บผักกระโดน
กินกับฝุ่นละในวันพรุ่งนี้ ตื่นเช้าขึ้นมา เข้าป่าหาเห็ดที่มี บางวันจะไม่หีจะไม่หี มันมุดอยู่ตามกองขี้ควาย
ที่รอที่นายหาได้แค่ความคันลิน
บางวันได้แมงอย่างซีน ของกินบ้านน้องหลากหลาย ไม่ต้องไปซื้อเสียซื้อชาวนาหน้าอาย ของกินบ้านเฮามากหลายผูกเขียดหาได้ตามพื้นแผ่นดิน
เสียงเดียวใช้ได้บ่เลย
ตกมาพักหญ้าบ่อึดเกิดใหม่ มีเสียงอย่างเดียวใช้ได้สับหน่อไม้หน่ออยู่ใต้ดิน พอเสร็จจากงานเอามาร่วมบุญกฐิน สวรรค์วิมานชาวดินพออยู่พอกินหนี้สินไม่มี ยาสิไว้หีดหีดแล้วมาซบตู้นี่มันตู้นี่
ได้ฮีดเอ้า
ดึกดื่นค่
ค่ำคืนพระอาทิตย์ คืนนี้พระจันทร์แจ่มฟ้า
แจ่มดาราเพิ่นจ้าเพิ่นใจ หนุ่มจะมาเจอกันใหม่ใหม่ หนุ่มจะมาเจอกันใหม่ใหม่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ในวงฟ้อนลำชาติดำออกมาลำกงกา โชดาออกมาล้างพรึมพรำเราร้องพันต้องใจฟัง สุดหัวใจทำให้ชื่นจำดื่มดำทำให้หายกังวล โอ้ลำดวนนี่เอ้ยไม่นึกเลยว่าจะมีคนชม กินลำดวนคือน้ำใจมองมน ที่เราคืนนี้อยากมีใครสักคน พอชื่นก็มนน้องคนจนจริงใจ พอชื่นก็มนน้องคนจนจริงใจ
บ่ได้ยังว่าพี่